รีวิวเกมหวยนะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีในโทรศัพท์ เกมชื่อว่า Chungus Rampage in Big Forest ขอไปดูหน้าปกก่อน โอ้โห ไม่ได้มีตัวเดียวนะเนี่ย โอ้โห พาเพื่อนมาอีก โอ้โห มีสีอะไรบ้าง สีเหมือนตัวเองอยู่หนึ่งตัว สีม่วงอีกหนึ่งตัว สีดำอีกหนึ่งตัว ว้าว แล้วไหน อีก ว้าว เราจะไปต่อยวัวชาวบ้านทำไม แล้วนี่อะไรเนี่ย ว้าว คุณลุงครับ คุณลุงยิงโดนเป้าแท้ของบิ๊กชังกัสเลยเหรอครับ ว้าว ไหนขอดูอีกภาพดิ บิ๊กชังกัสเผาบ้าน ว้าว นะ ขอดูคนคอมเมนต์หน่อยดิ เกมคุณภาพมากครับ ภาพก็สวย เนื้อเรื่องก็ทำออกมาดีมากมาก รวมๆแล้วดีกว่า GTA เอ้ย GTA 6 ครับ โอ้โห ดีกว่า GTA 6 เดี๋ยวก่อนนะ GTA 6 มันออกตั้งแต่ตอนไหน โอ้ ลองเล่นกันเลยครับ <laughs> วิธีโหลดแบบคลาสสิก 3D โหลดเข้าไปเลย โอ้เฮือกำลังติดตาม เฮือ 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 มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง มาดู โอ้โห เปิดหน้าเกมเลยนะเนี่ย ดูเกม แล้วไงต่อ ไงต่อ
ชอบรัวๆ ไม่มีเบื่อ
โอ้โห โฆษณาโคตรดัง This is my forest I am king แต่เกิดมีสิ่งมีชีวิตยึดครองโลก เอ้ย แต่เกิดมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่เขาเอาสัตว์ในป่าไปเลี้ยง เอ้ย ไม่ใช่ ไปทำฟาร์มของตัวเอง แล้วก็เขาก็ได้ยึดครองโลกด้วย ผมก็เลยฝึกฝนเพื่อให้เจ้าสัตว์พวกนั้น ผมก็เลยฝึกฝน จะได้สั่งสอนไอ้คนพวกนั้น ไงต่อ เกมคุณภาพดี เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 กูเห็นคน นี่ไง ต่อยยังไง นี่อะไร นี่แน่ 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 ฆ่าไก่ นี่แน่ <laughs> เกมโคตรโหดเลย นี่แน่ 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 แล้วไงต่อ ผมมีแผนดี นี่แน่ เออ ไม่ได้เหรอ นี่แน่ ไม่ได้ มีใครคะ เหมือนว่าเนื้อเรื่องให้เราหาเพื่อนนะครับ เออ ยังไงต่อ นี่แน่ เพื่อนนายหายอยู่ นายอยู่ไหน เรากำลังตามหานายอยู่ เฮ้ย อยู่ในนั้น นี่แน่ โอ๊ย กล้องวงจรปิด เพื่อนอยู่ในนั้นเปล่า เพื่อนอยู่ในนั้นเปล่า ว้าว เร็ว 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 โอเค เข้าแล้ว ยังไงต่อ เอา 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 ขึ้นไปข้างบนนี้เหรอ อะไรอะ ให้ทำอะไร ต่อยบ้านเหรอ นี่ไง เอาแล้วไงต่อ ขึ้นรถเหรอ ขึ้น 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 นี่แน่ ขึ้นรถไม่ได้แฮะ เฮ้ยเพื่อน เกมห่วย เกมแรกก็จบไป ไปเกม 2 กันครับ เกมต่อไปชื่อ Flying Gorilla แต่ถ้าแปลไทยก็คือกอริลลาบิน กอริลลาบิน ไป กอริลลาบินมันจะแค่ไหนกันเชียว กอริลลาที่บินได้ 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 <laughs> กอริลลาที่บินได้ ไปไปไป กำลังสแกนไวรัส แป๊บนึงนะคุณผู้ชม มาเริ่มกันเลย มา Flying Gorilla นี่อะไรนะ กอริลลาบิน <laughs> ตัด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  งานเข้าเลย เข้าด่านที่ 1 ไป อู้ ฮัลโหลลูกเจี๊ยบ เออ โอ้โห ถ้าตายสูงด้วยนะประเด็น ชิวชิง เกมนี้ไม่ได้มีอะไรมาก เอาแค่เนี้ย เอาไปโฆษณาเฉยเลย โอเค แล้วนี่อะไร โฆษณา โฆษณาให้เล่น ว้าว โฆษณาให้เล่น เมื่อไหร่ โอเค 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป จึ๊บ ปุ๊บ เร็วๆ โอเค มา ยังไงต่อ นี่ เอ๊ะ ไปชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา เดี๋ยวโฆษณา โอ้ย โฆษณา ชัก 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 นะ โอเค แล้วไงต่อ 6 5 4 3 2 1 ไป ผ่าน คนนี้ตีไปเลย เกมกอริลลาบิน อะเฮือ สำหรับเกม Gorilla Win ผมขอไว้แค่นี้ก่อนได้ไหมคะ เพราะว่ามันมีโฆษณาเยอะมากเลย เดี๋ยวผมไปเกมต่อไปเลย เกมที่ 3 Goat Simulator Goat Simulator เป็นเกมที่ผมเคยเล่นแล้ว คือผมเรียกว่าเกมห่วยๆก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามีคนเล่นเยอะประมาณหลายล้านคนแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เนี่ย แต่ว่าสำหรับผมมันห่วยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เข้าไปในเกมแล้วครับ แล้วผมก็จะบอกเหตุผล นี่ครับ เกมกราฟิกก็ธรรมดาใช่ไหมครับ เป็นแกะธรรมดา แต่ดูนี่สิครับ คุณเห็น skill ที่มันเป็นลิ้นใช่ไหมครับ ลิ้นยาวๆอ่ะ เนี่ยลองใช้กับของหาอะไรดิ นี่นี่นี่อันนี้ เนี่ยครับ เกมห่วย สิ่งที่ผมคิดว่ามันคือเกมห่วยก็คือไอ้ท่าลิ้นเนี่ยครับ อืออือนี่นะ นี่ นี่ นี่นะ นี่นะ นี่ มาดิ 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 อือนี่ มาดิ มาดิ ดิ ดิ เมื่อไหร่รถไฟจะมา นี่ไปคนแล้วก็เหยียบคน นี่ นี่แหละ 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 เอาคนติดปักเอา ช่างมาเถอะ ส่วนไอ้ท่อมาริโอผมรู้ว่ามันต้องไปไหน เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสัก ให้ถึงนาฬิกาถึง 13ด้วยกัน แล้วผมก็จะปิดคลิปเลย ไอ้ตรงท่อมาริโอต้องมาตรงนี้ครับ มาตรงสู่ตรงนั้น ไม่ใช่ไปกระทืบผู้หญิงนะครับ ต้องขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เอาให้ถึงทำอันนี้ได้ก็พอ เอาให้ถึงทำท่อมาริโอได้ก็พอ นี่ ปีน วิว ว้าว เออ ไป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  ไปไป กินเห็ดด้วยเออนี่ เอ้ยแล้วทางรถไฟมันหายไปไหนนะ มันอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ด้านนั้น เออไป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  เจ๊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  เดี๋ยวมันอยู่ไหนนะอ๋อ นี่ เออ ไปไปไป เออ ไปไปไปครับไปครับ ไปครับไปเถอะไปใส่ท่อมาริโอครับ ท่อมาริโอครับเออท่อมาริโอท่อมาริโอสดๆครับเอา แล้วแล้ว นี่เรียนเลยว้าว ท่อมาริโอสดๆเออ เหนื่อยแทบแย่ เออเร็ว ผมว่าผมเปลี่ยนกับ skin ดีกว่า เปลี่ยน skin นี่ skin นี้เลย ไปไป วิววิว ฟิวว้าว เย้ เย้ โอ้โอ้ย ต้องขึ้นไปตรงนั้น ให้ได้อ่ะอ่ะ เอ้ยไหนแน่ ชิปต้องเข้ามาในท่อตรงนี้ มันจะมี skin หนึ่ง ไม่ นี่ นี่ นี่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  ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า อ้ว ว้าว เฮ้ย เอา เอ้ย ไป โอเค ได้ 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 เดี๋ยว ได้สักที มันต้องไปทางไหนนะ นี่ไง ได้มาแล้วนะครับ มันก็คือสกิน อันนี้นักบินอวกาศ ขึ้นไป ฉันไม่อยากตัวใหญ่ขึ้น ฉันไม่อยากตัวเล็กด้วย โอเค ไป ผมก็จะไปปิดคลิปที่แสงๆ ตรงนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เบ้